ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาวัลย์ลักษณะหุดค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ ตอนนี้ก็มี plan ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศค่ะ เป็น Master Degree ที่อเมริกาค่ะ
โอเค
It's about healthcare ค่ะ แล้วซึ่งเขากำหนด IELTS Band Score ค่ะ อยู่ที่ 7
โอเคนะครับ แล้วมารู้จักกับ Realistic English ได้ยังไงครับ
จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้การ์ตูนก็พยายามหาข้อมูล เพราะว่าเราต้องการคะแนนค่อนข้างสูงใน IELTS ก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนหน้านี้การ์ตูน take course ไปแล้วที่สถาบันแห่งหนึ่งแต่คราวนี้สอบไปแล้วคะแนนก็ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่การ์ตูนก็เลยอยากจะลองหาที่ใหม่ที่สามารถตอบโจทย์การ์ตูนได้ค่ะ แล้วก็มาเจอ Realistic English ค่ะ
โอเค แล้วเลือกที่จะเรียนในคอร์สไหนกับ Realistic English ครับ
จริงๆแล้วการ์ตูนอยากที่แบบจะเพิ่มคะแนน up score ในส่วน part writing ค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ทำข้อสอบไปรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ทันค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้อะไรที่แบบมาช่วยตรงนี้เพื่อ improve score ค่ะ
โอเคนะครับ แล้วหลังจากที่เรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างกับคอร์ส IELTS Writing ครับ
อืมค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยขอบอกว่าประทับใจกับอาจารย์ก่อนนะคะเพราะว่าอาจารย์ค่อนข้าง ใจดีค่ะแล้วก็สอนพยายามที่แบบถามดูว่าเรามีปัญหาตรงไหนแล้วเขาก็พยายามแก้ปัญหาตรงนั้นและอีกส่วนหนึ่งที่การ์ตูนชอบมากๆเลยคือว่าพอเรียนแล้วการ์ตูนรู้สึกแบบอาจารย์เขามี pattern ในการเขียนให้แล้วก็มี trick ให้ทำให้การ์ตูนสามารถประหยัดเวลาในการทำข้อสอบเขียนไปได้เยอะเลยค่ะ
อา
แล้วก็ครั้งนี้การ์ตูนสอบแล้วก็คะแนนก็เพิ่มขึ้นอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
โอเคนะครับ เขียนเร็วขึ้นรู้สึกตัวเองเขียนเร็วขึ้นไหมครับ
ใช่ค่ะคือส่วนหนึ่งด้วยคืออาจารย์เขาจะมี trick ในการดูคำถามว่าคำถามมันเป็นลักษณะไหนแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใช้เวลาคิดเยอะในการแยกโจทย์ว่าแบบเอ้ยมันสมควรที่จะเป็นเราสมควรจะตอบประมาณไหนแล้วก็ยังจะมีแบบ trick ในการเขียนด้วยค่ะมันเลยทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ
เยี่ยมมาก คือชัดเจนขึ้นนะครับเวลาเราเจอคำถามเรารู้เลยว่าจะต้องตอบแบบไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะดีมากๆโอเคแล้วตอนนี้คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าคะแนนที่การ์ตูนต้องการมันค่อนข้างสูงอะเนาะแล้วคราวนี้คือพอได้คะแนนมัน up ขึ้นก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเขียนค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยครับแล้วสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไหมครับถ้ามีคนรู้จักนะครับมีเพื่อน
ค่ะ
ที่อยากจะเรียน IELTS สอบ IELTS นะครับอยากจะแนะนำอะไรเขาบ้างครับ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่าการ์ตูนมีเพื่อน แล้วเขาสนใจที่แบบจะหาที่เรียนภาษาอังกฤษการ์ตูนก็จะแนะนำ Realistic English ให้เพื่อนๆค่ะเพราะว่าอย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยค่ะคือการ์ตูนเรียนแล้วการ์ตูนเห็นผลจริงจากคะแนนที่เพิ่มมากขึ้นการ์ตูนก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่อื่นหรอกที่เนี่ยดีแล้วค่ะ
ว้าวโอเคขอบคุณมากๆครับการ์ตูน
อืมค่ะขอบคุณค่ะ